สวัสดีครับ Balloonie ทีวี วันนี้มาพบกับพี่ต่อเช่นเคยนะครับวันนี้เรามีชื่อตอนอยู่ว่าครอบครัวน้องหมาหรรษาจังเลยทำไมถึงต้องเป็นน้องหมาแล้วน้องหมาทำไมถึงมีครอบครัวทำไมครอบครัวถึงต้องมีหลายตัวนะครับนั่นก็คือพี่ต่อจะทำน้องหมาจากลูกโป่งไซส์เล็กลูกโป่งไซส์กลางแล้วก็ลูกโป่งไซส์ใหญ่ ดังนั้นเราก็มีพ่อแม่ตามด้วยลูกนั่นเองน้องๆพร้อมกันหรือยังครับพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย สิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือกระบอกสูบเพราะลูกโป่งแบบนี้นะครับเราไม่สามารถที่จะเป่าได้นะครับก็ใช้กระบอกสูบสูบเข้าไปเลยครับ เราจะเริ่มจากตัวลูกก่อน หลังจากสูบเสร็จนะครับเราก็จะผูกปากลูกโป่งครับ ยังไม่พอ ขั้นตอนต่อไปนะครับหนึ่งบิดลูกโป่ง หนึ่งสองสามบิดอีกครั้งที่สอง หนึ่งสองสาม ครั้งที่สามหนึ่งสองสามเราจะบิดไส้กรอกทั้งหมดสามอันหนึ่งสองสามเอาสองสามนี้รวมเข้าด้วยกันครั้งที่หนึ่ง น้องดูง่ายๆนะครับหนึ่งอยู่ข้างล่างสองสามอยู่ข้างบนเอาสองสามบิดพันรวมเข้าด้วยกัน หนึ่งสองสาม ได้อันที่หนึ่ง ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะทำแบบนี้ทั้งหมดสามชุดตอนนี้เราได้ชุดที่หนึ่งแล้วนะครับต่อไปชุดที่สองทำอีกเหมือนเดิม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามแล้วก็หนึ่งสองสามสองสามรวมกันครั้งที่สอง ตอนนี้เราได้ครั้งที่สองแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปทำอีกเหมือนเดิมเป็นครั้งที่สาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเอาสองสามรวมกันครั้งที่สาม หนึ่งสองสาม ตอนนี้เราจะได้ น้องลูกหมานั่นเองปะปริง ตอนนี้เราก็ได้ลูกแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำตัวแม่นั่นเองแม่หมาด้วยลูกโป่งใช้นี้ครับก็เติมลมเข้าไปครับตอนนี้ก็เริ่มขี้เกียจเราใช้เครื่องเป่าช่วย เรียบร้อยผูกเหมือนเดิม บิดลูกโป่งเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับหนึ่ง สองและสามนั่นเองหนึ่ง ส อง สาม อย่าลืมเอาอันที่สองสามบิดพันรวมเข้าด้วยกัน นี่ หนึ่งอยู่ด้านล่างสองสามด้านบนบิดสองสาม อันที่หนึ่งทำอีกหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามรวมกันครั้งที่สอง ทำอีกครั้งที่สาม หนึ่งสองสาม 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 ตอนนี้เราก็จะได้แม่หมา ปั๊บแทนแทนขั้นตอนต่อไปเราจะทำพ่อหมา วิธีทำทำเหมือนเดิมเลยครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือบิดลำบากหน่อย <laughs> เฮ้ย บิดเลย หนึ่ง สอง หนึ่งสองสามเอาสองและสามบิดพันรวมเข้าด้วยกัน ได้หัวแล้วครับต่อไปสู่ลูกต่อไปเลย ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะตัดลูกโป่งตรงนี้ออกเชื่อมต่อนะครับเนื่องจากว่ามันไม่พอนะครับก็ด้วยวิธีแบบนี้ครับหยิบลูกโป่งขึ้นมา ใช้นิ้วดัชนีเอาหันดึง ตอนนี้ลมก็จะรั่วออก ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาอันนี้ผูกรวมเข้ากับนี้ครับ บิดลูกโป่ง หนึ่ง สอง เราจะเอาสองสามอันนี้รวมเข้าด้วยกัน ขั้นตอนต่อไปบิดอีกหนึ่ง สอง ใช้จักรแลหนีบให้แน่นนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเจาะรูตรงนี้ออกนะครับ ตอนนี้ เราจะได้ พ่อหมาเราก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูก นี่ครบเรียบร้อย สำหรับน้องๆนะครับที่ดูอยู่ทางบ้านแล้วอยากจะลองทำตามพี่เป็นต่อง่ายนิดเดียวครับหาลูกโป่งแบบนี้ครับไส้ไก่ลูกโป่งไส้หมูและลูกโป่งไส้ช้างนั่นเองเมื่อเรามีลูกโป่งแบบนี้แล้วนะครับสิ่งต่อมาที่ขาดไม่ได้นั่นคือกระบอกสูบเพียงแค่สองอย่างนี้น้องๆก็สามารถที่ทำลูกโป่งเป็นรูปลูกหมาแม่หมาและพ่อหมาหากน้องๆดูวิดีโอชุดนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับและไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอสนุกๆของพี่ต่อก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับวันนี้พี่ต่อลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปสวัสดีครับบ๊ายบาย